นะครับผับนี้เมื่อคุณเปิดประตูเข้าไปนะครับ คุณจะถึงขนาดตะลึงงันทีเดียว เพราะมันเป็นผับผีสิงครับ
เอาอีกแล้ว
ใครที่ชอบความน่ากลัวนะครับเขาก็จะใส่เสียงเห่าหอน ใส่เสียงผี ให้มันดูน่ากลัวมากขึ้นนะครับ
อย่าเป็นอย่างนี้เหรอเดินเข้าไป
เดินอย่างนี้แล้วลงไปประมาณ 2-3 ชั้น
แล้วยังไม่เจอใครเลยนะฮะ
ลึกลงไปใต้ดินยังไม่เจอใคร
ยังไม่เจอใครเลยฮะลงไปเนี่ย
เพราะเขาจะไม่เอาคนมาอยู่ เขาจะให้เรารู้สึกวังเวงไปเรื่อยๆเข้าไปก็จะเห็นผีบ้างอะไรบ้าง
ใช่เนี่ยเสียง เหมาะกับคุณโก้มากครับ
ทำไมครับ
คุณโก้แกกลัวผีสุดๆครับ
อ๋ออย่างนั้นไปนี่ไม่ได้ครับ เพราะอยู่ๆมันก็มากระชากครับบางทีออกไปเลยกระชากแขนนะอันนี้น่ากลัวครับน่ากลัวนะฮะอันนี้ชื่อว่า
โอ้คงไม่ได้นะเนี่ย
Lock Up นะครับ เป็นคาเฟ่บ้านผีสิงนะครับ ซึ่งจะมีบรรยากาศของผีสิงมากมายนะครับ เมื่อเข้าไปปั๊บเนี่ย ข้างในก็จะเป็นโต๊ะ ที่เป็นห้องห้องใครห้องมันเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวพ้นจากข้างในเข้าไปด้านในเลยครับ
เนี่ยแล้วเดินเข้าไปบรรยากาศนี้ตลอดเอาไหมไปไหมล่ะ ไม่เอาใช่ไหม
ไม่มันบันเทิง
แต่ที่สำคัญก็คือต้องจองนะครับ เพราะว่าห้องเขามีเยอะก็จริงแต่จะ
นั่นมีคนถูกขังอยู่ด้วยเห็นปะ